สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู JO2 Official นะคะพี่น้อง มื้อนี้เจ้หมูก็จะมา พูดเรื่องนะคะ เพลงใหม่ของน้องหมิวรัชฎาพรนะคะพี่น้อง น้องหมิวรัชฎาพรนะคะ หรือว่านางยักษ์นั่นเองนะคะพี่น้อง นางยักษ์นะคะ ของ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เปิด เพลงใหม่นะคะ มาตั้งแต่ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ 7 ชั่วโมงที่แล้วเปิดตอนประมาณ 9 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ประมาณ 7 ชั่วโมงแล้วนะคะ และก็ ยอดวิวนะพี่น้อง ยอดวิวณตอนนี้นะคะ ณตอนนี้ใช้เวลา 7 ชั่วโมงนะคะ 7 ชั่วโมง เฮ็ดยอดวิวไปได้ 150,000 กว่าๆแล้วพี่น้อง ปรบมือนะคะ สำหรับน้องหมิวรัชฎาพรนะพี่น้องเนาะ ดีใจหลายนะคะ เพราะว่าน้อง เปิดเพลงใหม่มาปังแฮงพี่น้อง 7 ชั่วโมงเล่นไป 150,000 แล้วนะคะ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ เฮ็ดยอดวิวไปได้ แล้วก็คิดว่าน่าจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น่าจะทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กับเพลงใหม่ของน้องหมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง น้องก็มากมายด้วยความสามารถนะคะ บ่ว่าจะเป็นเสียงนะคะ เสียงน้องก็คือแบบ โอ้ เจ้หมูนี่มักแฮงนะคะ เจ้หมูก็เว้ามาแต่ใดเท่าใดเลยนะว่า เจ้หมูอะมักเสียงของน้องหมิวรัชฎาพรมากนะคะ ตั้งแต่มื้อ ไปเบิ่งเพิ่นซ้อมนะ ตั้งแต่มื้อพู้นนะคะ มื้อเพิ่นเปิดวง มื้อเบิ่งเพิ่นซ้อม 2 วัน 2 คืน 3 วัน 3 คืน มักหลายนะคะพี่น้อง บอกมาตลอดเลย บ่ว่าสิคลิปใด คันเว้าถึงน้องหมิวรัชฎาพรนี่ คือเจ้หมูอะมักเสียงน้องเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ได้โอกาส คือบอสโจนะคะ เพิ่นให้โอกาสน้องหมิวรัชฎาพรนะคะ เปิดซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อว่าเพลงเทิงบาปเทิงคึดฮอดนะพี่น้องเนาะ 7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะพี่น้องเนาะ ยอดวิวตอนนี้พุ่งไปแล้ว 150,000 150,000 ปลายๆแล้วค่ะ 150,000 กว่าแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นกันนะว่า 24 ชั่วโมงเนี่ย อีกไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ 24 ชั่วโมงแรกเนี่ย น้องจะอยู่ที่ยอดวิวเท่าไหร่นะคะพี่น้อง ยอดวิวเพลงนี้นะคะ เทิงบาปเทิงคึดฮอด เฮาก็มาลุ้นเบิ่งว่า มันสิไปหยุดอยู่ที่เท่าใดนะคะ ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าต่อจากนี้นะคะพี่น้องเนาะ เบิ่ง มาลุ้นเบิ่งนะคะ จะติดหนึ่งในมาแรงบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นช่วยกัน นอกเหนือสิ่งอื่นใด ลุ้นช่วยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องมากดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ กดเบิ่ง เบิ่งวนไปพี่น้อง เจ้หมูนี่ เบิ่งมาตั้งแต่เพิ่นเปิดมานี่ถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังเบิ่งอยู่ ก็ยังเบิ่งอยู่นะพี่น้องเนาะก็ยังเบิ่งอยู่นะคะเจ๊หมูก็ยัง เบิ่งอยู่เรื่อยนะคะแต่ว่าเวลาเราเบิ่งเราก็สลับเนาะสลับกับอันเพลงนั้นเพลงนี้ก็เบิ่งไปนะคะ นั่นล่ะเจ๊หมูก็เลยว่า โอ้สุดปังนะคะ สุดปังมากนะคะน้องหมิวรัชฎาพรนะพี่น้องเนาะพลังเสียงก็คือล้นหลามล้นเหลือนะคะพี่น้อง สันผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อมาซอยนัดซอยดันนะคะซอยดันน้องหมิวรัชฎาพรนำกันนะพี่น้องเนาะ เจ๊หมูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็น FC น้อง FC น้องหมิวFC น้องหมิวหน้าเวทีเจ๊หมูก็ไปตามให้กำลังใจน้องตลอดค่ะเจอกันบ่ว่าสิเจอกันหน้าเวที หลังไมค์นะคะเจ๊หมูก็ให้กำลังใจน้องตลอดนะคะ ในโซเชียลอิหยังจั่งซี้ก็เจ๊หมูก็ตามให้กำลังใจน้องตลอดนะคะน้องหมิวรัชฎาพรเพราะว่า เจ๊หมูยอมรับเลยว่าเจ๊หมูมักแรงนะคะมักเสียงน้องมากนะคะเสียงน้องก็คือ บ่ว่าสิเป็นยามเว้าเด้อพี่น้องยามเว้าน้องหมิวรัชฎาพรก็คือ เสียงเพิ่นน่ะม่วนนะคะเสียงเพิ่นม่วน เวลาคำเว้าคำจาของเพิ่นเวลาที่เพิ่นเปล่งเสียงออกมา ก็ยังม่วนเนาะ คิดเบิ่งพี่น้องแล้วร้องเพลงอะ โอ้สุดยอดค่ะ ขอให้เป็นเพลง เขาเอิ้นอิหยังเพลงชาติติเพลงชาติกะเทยติเพลงชาติสาวสองแม่นบ่พี่น้องเขาเอิ้นอิหยัง น่าจะเป็นเพลงชาตินะคะเพลงชาติสาวสองหรือเพลงประจำตัวบ่รึเขาเอิ้นอิหยังค่ะถ้าผู้ใดรู้ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะแต่สำหรับเจ๊หมูแล้วนั่นนะพี่น้องเนาะ เพลงนี้นี่ก็คือ เสียงอะ <laughs> มักแรงอีหลีพี่น้องรำไรแต่นำเสียงนะคะมักเสียงน้องร้องมักอย่างคักเลยนะคะตอนเจ๊หมูฟังครั้งแรกอะ โอ้บ่ว่าเพิ่นไปเห็นมาแต่ไสน้อว่าเสียงน้องคือแบบเพิ่นไปค้นหามาจั่งใดนะคะ ตอนแรกอะที่แบบเห็นได้ยินเสียงตอนที่เพิ่นซ้อมมื้อเพิ่นซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ เราก็ support นะคะพี่น้อง support น้องนะคะ support บอสโจนะคะผู้เพิ่น ให้โอกาสน้องนะคะในการออกซิงเกิลนะคะออกซิงเกิลเดี่ยวเลยเด้อพี่น้องเด้อออกซิงเกิลเดี่ยวเลยนะคะ ใน MV เรื่องนี้นะคะก็มีพี่ก้อยชลินีนะคะพี่คำแคนแล้วก็ พี่ป๋อมแปมนะคะ พี่ป๋อมแปมนี่ก็คือ เป็นนางเอกนะคะนางเอกเรื่องนี้ แต่ว่าเจ๊หมูเบิ่งไปเบิ่งมา <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมามันแม่นนางเอกหรือนางร้ายนะเจ๊หมูก็สงสัยอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือส่ำชื่อเพลงนั่นเนาะพี่น้องเนาะเทิงบาป เทิงบาปเทิงคึดฮอดค่ะ ฮู้อยู่ฮู้อยู่นั่นล่ะพี่น้องจะดังอย่างคักเลยตอนนี้ในต่อนะคะ ฮู้อยู่ฮู้อยู่นั่น <laughs> เพราะว่าเด็กเล็กเด็กแดงคนน้อยคนใหญ่ผู้เฒ่านะคะ ฟังกันเบิด รีโพสต์กันแบบเห็นหลายนะคะ เจ้หมูเห็นหลายแบบพากันรีโพสต์พากันแชร์แบบหลายนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาเป็นแฟนคลับนะคะ แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบ่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองนะพี่น้องเนาะแฟนคลับ ร่วมกันให้กำลังใจน้องหมิวรัชฎาพรนะคะ ดันดันเพลงนี้เด้อพี่น้องเด้อดันเพลงนี้ให้ มันพุ่งเลยนะคะ ให้มันแบบพุ่งขึ้นไปเลยนะคะ ไปแบบ ลอยลำไปเลยนะคะพี่น้อง อยากให้พี่น้องซอยนะคะซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจนะคะด้วยการ กดฟังนะพี่น้องกดฟังกดไลค์กดแชร์ได้เบิดค่ะคอมเมนต์ อิหยังกะ เม่นไปได้นะคะในช่องของนั่นแหละค่ะที่เพิ่นลงเพลงเนาะ เจ้หมูก็เลยว่า มาเลยอยากออกมาเว้านะคะ เพราะว่าเบิ่งแล้ว7 ชั่วโมง <laughs> เพียง7 ชั่วโมงนะคะพี่น้องฟาดไปแสนกว่าแล้วนะคะ โอ้สุดยอดอีหลีนะคะ น้องหมิวรัชฎาพรนะคะเดี๋ยวคืนนี้นะคะคืนนี้ที่นครพนมนะคะอำเภอธาตุพนมกะมาเจอกับน้องหมิวรัชฎาพรได้นะคะ และทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องอยู่ที่สนามวิทยาลัยธาตุพนมนะคะพี่น้องอำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมนะคะเพิ่นจะทำการแสดงอยู่มื้อนี้ เฮากะมาให้กำลังใจนะคะ หน้าเวทีได้นะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้หรืออำเภอข้างเคียงนะคะ หรือผู้ใดที่เป็นแฟนคลับแล้วก็กำลังเดินทางมากะเดี๋ยวมาพ้อกันกับน้องหมิวรัชฎาพรและทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำด้วยค่ะ เพลง เทิงบาปเทิงคึดฮอดนะคะของ หมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้นำเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้กะเจ้หมูกับปิดไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ